เรื่องราวของบทบาทผู้หญิงเกาหลีที่กลายเป็นเทรนด์ฮิตในซีรีส์ยุคปัจจุบัน
และการรับบทครั้งสำคัญของจองยูมีกับกงยูในภาพยนตร์เรื่อง คิมจียองBorn หนึ่งเก้าแปดสอง ค่ะ
ถ้าพูดกันตามตรงแล้วนะฮะมันเป็นภาพยนตร์ที่เราดูกันมาสัก สองสาม ปีแล้ว ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด
เออจริงด้วยอ่ะดูตั้งแต่ก่อนโควิดจริง
ใช่ฮะ แล้วมันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาที่เราเริ่มสัมผัสได้ว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันเริ่มมีการพูดถึงบทบาทของผู้หญิงในสังคมมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
เรื่องของผู้หญิงเก่งทำงาน ไปจนถึงแคสนักแสดงที่มารวมตัวกันเป็นกลุ่มเพื่อนที่เราเรียกซีรีส์ในนี้ว่าซีรีส์แนวพลังหญิง
อ่าซีเขาเรียกว่าซีรีส์แนวเพื่อนหญิงพลังหญิงอ่ะชื่อเต็มเนาะซึ่งจริงๆก่อนหน้าที่จะดูคิมจียองเนี่ยเราค่อนข้างสังเกตมาระยะหนึ่งแล้วแหละว่ามันจะมีแบบเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงอ่ะสอดแทรกอยู่ในซีรีส์ตลอดเลยนะเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยจนพอได้มาดูคิมจียองเนี่ยก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นประเด็นค่อนข้างใหญ่ในสังคมเกาหลีเหมือนกัน
ใช่ใช่ อืม อืม ใช่ฮะแล้วพอมันมีเรื่องอะไรซีเรียสซีเรียสเกิดขึ้นมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ดูซีรีส์ให้ซีเรียสซีซั่นใหม่ของเราเนี่ยเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของคิมจียอง
ก็เรียกว่าสนับสนุนเพื่อนหญิงพลังหญิง
ใช่แล้วก็มันจะมีอีกหลายๆมุมที่คนที่ดูซีรีส์เกาหลีอาจจะมองไม่เห็นแต่พอได้มองในมุมที่เราพูดกันวันนี้แล้วเนี่ยอาจจะทำให้ดูซีรีส์แนวนี้สนุกยิ่งขึ้น
อืม ถูกต้องเพราะช่วงนี้ก็มีเยอะด้วยเนาะอือฮึ
ใช่ครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับผม
ก็คือก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดของซีรีส์อยากจะเล่าภาพรวมนิดนึงก่อนดีกว่าว่าในปี หนึ่งเก้าแปดสอง เนี่ย
อืม
ถ้าเทียบเป็นเมืองไทยก็จะประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งปีนั้นนี่ก็เอาจริงจำไม่ได้แล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ปี
ใช่
สองห้าสองห้า เนี่ยจริงๆแล้วเป็นปีเกิดของคุณบีน้ำทิพย์พลอยเชอร์มานนุ่นศิลพันธ์หรือคุณแม่ซนเยจินก็จะเห็นภาพว่า
อ่า อืม
ผู้หญิงที่เกิดในปีนั้นเนี่ยจริงๆเราไม่ได้แบบดูไกลตัวเรามากนะ
อืมใช่
นอกจากคนที่เกิดในปีแปดสองอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยก็คงต้องเล่าบริบทเกาหลีนิดนึงว่าช่วงนั้นน่ะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างรวมถึงทั่วโลกด้วยเนาะก็คือปีแปดสองเนี่ยถ้าที่เกาหลีเนี่ยคนที่เป็นผู้นำก็คือเป็นประธานาธิบดีชอนดูฮวาน
อ๋อ
โอ้โห
ก็เป็นยุครัฐบาลทหารที่แบบ
อืม
เขาเรียกครองพื้นที่ในสภามายาวนาน
อืมอืมอืมก็คือหลายสิบปีซึ่งมันก็เลยทำให้เราคิดว่าเรื่องวัฒนธรรมหรือว่ากรอบทางสังคมอ่ะมันยังคงอยู่แบบนั้นพอสมควรอันนั้นคือเกาหลีเนาะแต่ถ้าเมืองไทยก็ปีแปดสองเนี่ยช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ป๋าเปรมเป็นนายก
อืม อ่าพลเอกเปรมพลเอกเปรม
อ่ะฮะก็คือเริ่มเป็นนายกตั้งแต่ปีส ห้าสองสาม เป็นต้นมา
อืม
ส่วนถ้าเป็นอเมริกาช่วงนั้นก็เป็นประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกน ก็จะย้อนยุคนิดนึง
ก็จะเป็นเรื่องราวในยุคสมัยปี แปดสอง ที่แบบถ้าใครได้ดูซีรีส์เกาหลีก่อนหน้านี้อย่างอารีไพหนึ่งเก้าแปดแปดก็อาจจะพอจินตนาการได้ถึงบรรยากาศออกได้
อืม ใช่ แต่ แปดแปด ก็ยังถือว่าเป็นยุคหลังจากแปดสอง
อ่า
มาหลายปีเหมือนกันนะ อือหือ ก็ ก็อันเนี้ยมันน่าจะให้คำอธิบายภาพรวมสังคมเกาหลีได้พอสมควร
อืม
ทีนี้ก็ต้องมาเล่าถึงตัวคิมจียอง Born หนึ่งเก้าแปดสอง และก็คือมันสร้างจากหนังสือขายดีชื่อเดียวกัน
อืม
ใช่ไหม ซึ่งเหมือนตอนที่วางขายที่เกาหลีก็คือขายดีมาก
อืมต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนังสือที่ทำให้นักเขียนโชนัมจูเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในคนที่มีอิทธิพลของเขาเรียกสังคมของเกาหลีทันทีที่หนังสือเรื่องนี้ถูกปล่อยออกมา โดยไอ้ตัวเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้เนี่ยพอมันไปพูดถึงเรื่องของคิมจียองมันก็เลยมีมุมมองของผู้หญิงที่ออกจะเป็นแนวเฟมินิสต์ที่อ่าเป็นจุดที่ในเกาหลีเองก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวขึ้นมาตอนที่หนังสือเรื่องนี้ออก
อืม อื ม อือหือ
มันก็เลยกลายเป็น issue ที่เหมือนเป็น material ที่ทำให้คนเกิดความเข้าใจมุมมองของผู้หญิงมากยิ่งขึ้น
อืม เพราะเหมือนเท่าที่รู้เนี่ยนักเขียนน่ะเขาก็คืออยู่ในแวดวงวงการบันเทิงพอสมควร เพราะเหมือนเป็นนักเขียนบทรายการทีวีด้วย แล้วก็น่าจะมาจากชีวิตส่วนตัวประมาณนึงเนาะ
อืม
เพราะว่า เออ ทำงานด้วย มีชีวิตครอบครัวด้วยอะไรเงี้ย มันก็คงสะท้อนตัวตนผ่านเรื่องนี้
ผมจะบอกว่าพอมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบหนังสือเรื่องนี้มันดังขึ้นมามากในในโซเชียลมีเดียของเกาหลีเองอ่ะมันก็จะมีคนพูดถึงอ่าเนื้อหาในหนังสือเนี่ยเพราะบางทีมันก็บางจุดเนี่ยมันเป็นการสะท้อนมุมมองของผู้หญิงที่อ่ามองถึงความเป็นอิสระในตัวเองอ่าพูดถึงความฝันของคนที่เป็นผู้หญิงกับบทบาทของการเป็นแม่การเป็นภรรยาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามเยอะมากๆ
<chuckles> อืม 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 อือฮึ
แล้วก็มีนักแสดงหญิงไอดอลหญิงหลายๆคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้
อา เป็น drama ขึ้นมาถูกเปล่า?
ใช่เพราะต้องบอกก่อนว่าในมุมมองของคนอ่าผู้ชายในเกาหลีบางส่วนก็ยังมองว่าอ่าผู้หญิงเนี่ยก็ควรจะเป็นแม่อ่าดูแลที่บ้าน
อืม อืม อือฮึ ๆ
ก็จะเป็นความเชื่อที่มันส่งต่อกันมาแบบอาจจะเป็นตั้งแต่ยุคคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างนี้ที่
เออเข้าใจ ก็คือเกิด เกิดและโตมาในภาพแบบเนี้ย
ใช
มัน่ก็ยังต้องคิดว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไป
ซึ่งเนื้อหาในตัวภาพยนตร์เรื่องนี้เองแล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็ค่อนข้างแสดงมุมมองนี้ออกมาเหมือนกันอ่ะอย่างเช่นครอบครัวที่บอกว่าอ่ะบ้านถ้ามีลูกนี่มีผู้ชายสักสี่คนกำลังดีนะ
อือฮึ อา ถูกต้อง
แก่ไปจะได้ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเนี้ยซึ่งมัน detail พวกนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะการเป็นลูกผู้หญิงในบ้านครอบครัวเกาหลีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแต่งงานแล้วถึงจะเจออ่าการกดทับจากแรงกดดันของครอบครัวฝั่งสามีแต่ในญาติของตัวเองที่ตั้งแต่
อืมๆอือฮึ ก็ด้วย
ใช่
จริง ๆ ไอ้ประโยคเหล่าเนี้ยมันไม่ใช่แค่เกาหลีเปล่า นี่อยู่เมืองไทยก็น่าจะ
อืม
ก็เคยได้ยินอยู่นะ
ผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเองอ่านปุ๊บเรา relate กับเรื่องราวนี้ทันที
เออถูกถูกเพราะมันน่าจะเป็นวัฒนธรรมเอเชียมากกว่า
อืม
เพราะเชื่อว่าทั้งจีน
อ่า
ญี่ปุ่น เกาหลีอย่างเงี้ย
อืม
มันมีความคล้ายคลึงกัน รวมถึงไทยด้วย
เพราะอย่างอ่ามันก็ในเรื่องนี้มันก็จะมีฉากเรื่องของการรวมตัวงานวันไหว้ปีใหม่เกาหลี
อือฮึ ๆอืม
ที่จะต้องกลับบ้านจากโซลขับรถไปต่างจังหวัดซึ่งในในเมืองไท่ยเองมันก็มีภาพของการกลับ่บ้านต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาวอย่างเงี้ยแล้วก็กลับไปรวมตัวทำอาหารกินกัน
ใช ใช อืม อืม
ซึ่งในตัวคิมจียองเองมันมีภาพนี้ถูกนำเสนอออกมาว่าเอ้ยบ้านที่มีลูกชายเนี่ยก็จะพาลูกสะใภ้กลับไปบ้าน
อะฮะ
แล้วลูกสะใภ้เนี่ยวันหยุดไม่ใช่วันหยุด
ถูกต้อง
ลูกสะใภ้ก็จะต้องไปลงมือทำอาหารตื่นตีสี่ตีห้าช่วยแม่ทำอาหาร
ถูกต้อง ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่มันมันเป็นภาพแบบนี้คือมันไม่ใช่การถูกบีบบังคับแต่มันเป็นเหมือนอ่ามุมมองทัศนคติที่ตัวผู้หญิงเองในเกาหลีเองรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่
อืมๆ อ๋ออะฮะ
ว่า ว่า
เข้าใจแล้ว
ถ้าเห็นว่าแม่ทำอาหารเราต้องลุกขึ้นมาทำใช่แต่ในเรื่องนี้มันก็สะท้อนอีกมุมนึงให้เรารู้สึกว่าเอ้ยแต่ในความคิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากไปช่วยหรือเป็นอะไรแต่เพราะเขากังวลว่าถ้าไม่ช่วยเนี่ยจะถูกมองด้านลบว่าเนี่ยเป็นแม่บ้านที่ไม่ดีนะเป็นสะใภ้ที่ไม่ดูแลเอาใจใส่
มันหยุดอาถูกต้อง จะอยู่เฉย ๆ ไม่ได้เนาะ อืม อือฮึ คือเหมือน อะ ถ้าพูดตรง ๆ คือเหมือนผู้หญิงเนี่ยมีภาระหน้าที่เยอะกว่าผู้ชายในฐานะ
อืม อืม
ถ้าเป็นแบบมนุษย์เท่ากัน อย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าอ่า
เพราะมันมีทั้ง อะ ไหนจะต้องเป็นแม่ เป็นเมียเป็นลูกสาว
อืม
เป็นลูกสะใภ้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ผู้ชายจะมีความลอยตัวกว่านิดหนึ่ง
ก็ถ้าถ้าเราเอาสะท้อนจากตัวคิมจียองเองเราจะเห็นว่าแม้แต่กงยูเองที่เรารู้สึกว่าเราดูตัวละครเขาเข้าอกเข้าใจภรรยาอย่างดีแต่มันก็มีมุมมองอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าตัวกงยูเองก็สะท้อนออกมาว่าคือในความเข้าใจและเป็นห่วงภรรยาเขาเนี่ยมันกลับว่าเป็นเหมือนเป็นการไปลิดรอนสิทธิ์อะไรบางอย่างในตัวผู้หญิงหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ซึ่งถ้าใครดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็จะจะได้สัมผัสมุมมุมนี้ว่ามันเป็นคอนทราสต์ในระหว่างความเป็นห่วงเป็นใยกับความกังวลอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่เรื่องของอ่าการเคารพสิทธิกันและกัน
อือฮึ ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่ภาพยนตร์ตั้งแต่ประกาศนักแสดงหรือว่ากำลังจะเข้าฉายเนี่ยทั้งกงยูแล้วก็จองยูมีเนี่ยก็โดนดราม่าเหมือนกันนะว่าเฮ้ยไปรับงานแบบนี้ได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยทั้งนั้นที่แบบเฮ้ยโลกมันมาถึงปี
อืม อ่าใช่
สองพันยี่สิบ อะไรกันแล้วอะสำหรับเราเนี่ยเราก็เลยมองว่าคิมจียองอะมันเหมือนเป็นอีกแรงกระเพื่อมนึงอะที่มันทำให้เกิด
ใช่ อืม
การเคารพสิทธิผู้หญิงหรือว่าดูความแตกต่างทางเพศที่เท่าเทียมกันมากขึ้นในเกาหลีอย่างเงี้ยเพราะว่ากระทั่งตัวผู้กำกับเองคุณคิมโดยองก็เป็นผู้หญิงนะ
อืม อืมอืม
แล้วก็กำกับหนังเรื่องแรก
อ่า
ซึ่งเป็นเรื่องนี้ซึ่งถ้าใครได้ดูก็คงจะรู้ว่ากำกับเก่งมากโอ้โหเก่งแบบไม่น่าเชื่อว่าเป็นเรื่องแรก
เพราะผมประทับใจหลายๆฉากโดยเฉพาะฉากที่มันเล่นกับสภาพอากาศอะ
อืมเออถูกต้อง
ช่วงเปลี่ยนฤดูกาลหิมะตกหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาเขาอธิบายภาพใน่หนังสือออกมาให้เราได้เข้าใจอารมณ์ของตัวละครได้ดีมาก
ฝนตกอะไรตางๆใช่เพราะอย่างที่เราอ่านหนังสือมาแล้วแล้วพอมาดูหนังอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมิติที่
ๆอืม
มันเห็นความซับซ้อนหรือเห็นรายละเอียดอะไรเยอะขึ้นซึ่งจริงๆคุณคิมโดยองผู้กำกับเนี่ยก็คืออยู่ในวงการมานานเป็นสิบๆปีแล้วอะแต่ว่าไม่เคยขึ้นมา
อืม อ่า
เป็นผู้กำกับ เลยเหมือนกัน
เพราะถ้าผมก็ไปดูในโปรไฟล์ในนาโมวิกิมาก็คือโปรไฟล์ค่อนข้างสะอาด
อืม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 
<laughs> ก็คือไม่ค่อยมี detail ไม่ค่อยมี detail
<chuckles> แปลว่ายังไงอ๋อไม่ โอเคโอเค
เพราะว่าไอ้ตัวคิมจียองนี่มันคือ masterpiece ชิ้นแรกที่เขาพอทุกคนรู้จักชื่อเขาจากภาพยนตร์เรื่องนี้เขาก็กลายเป็นคนที่แบบถูกจับตามองว่าเฮ้ยผลงานต่อไปหลังจากนี้มันจะเป็นอะไร
อืม อ้าว นี่ก็ติดตามเหมือนกัน เพราะว่าโห ปล่อยพลังได้เด็ดขาดมากจริงๆ ทีนี้คงต้องมาเล่าเรื่องย่อนิดนึงเนาะฟังถึงนี้เริ่มอยากดูแล้ว
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เรื่องก็มีอยู่ว่าคุณชองแดฮยอนเนี่ย หรือว่าที่คุณกงยูรับบทก็เป็นสามีของคิมจียอง ก็แต่งงานกันมาระยะหนึ่งแล้วแหละ มีลูกสาวคนหนึ่ง ก็ใช้ชีวิตเป็นคนเมืองธรรมดาเลยแหละสามีทำงาน
อืม
ภรรยาลาออกจากงานเพื่อมาดูแลบ้าน ดูแลลูก ดูแลครอบครัว อยู่กันไปอยู่กันมาก็วันหนึ่งคุณคิมจียองก็มีท่าทางบุคลิกน้ำเสียงเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนอื่น มันก็เลยเกิดการที่จะต้องพาเธอไปพบจิตแพทย์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อืม ซึ่งในตอนที่เรื่องนี้โปรโมทที่เป็นภาพยนตร์เนี่ยมันก็จะมีการจั่วหัวว่าเธอเปลี่ยนไปเหมือนกับถูกใครบางคนเข้าสิง
อืม
เธอเริ่มเป็นแม่ของเธอเป็นเพื่อนของเธอรวมถึงเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเธอ
อือฮึ
จู่ๆก็พูดออกมาในตัว ซึ่งในเรื่องนี้มันก็จะพยายามถ่ายทอดมาว่าเฮ้ยเหตุผลมันคืออะไรและตัวอ่าตัวพระเอกของเรื่องเนี่ยจะช่วยเหลือแก้ไขตรงนี้ยังไงเพราะว่าเป็นคนเดียวที่อยู่ใกล้ชิดแล้วก็รู้ปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม อือฮึ อะฮะ คือจริงๆไม่ใช่เรื่องร่างทรงนะ
อืมไม่ใช่ร่างทรงไม่ใช่ร่างทรงแต่มันแต่จั่วหัวตอนที่เขาขายเรื่องนี้เนี่ยผมก็เกือบเอ๊ะเอ๊ะยังไง
ฟังอาจจะอาจจะเข้าใจผิดว่าเรื่องร่างทรงหรือเปล่า ใช่ๆตอนแรกนึกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับ เอ๊ะ หมอดูจิตวิญญาณอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไง เหมือนกัน
<laughs>
คิดเหมือนกัน แต่จริงๆก็พูดถึงผู้หญิงจริงๆนะ เราว่าก็คือสะท้อนผ่านคิมจียองเป็นหลักเลยแห่ละ
อืม ใช
เออ เขาเจอประสบการณ์ในชีวิตแบบไหนมาบ้าง สำหรับคนเกาหลีด้วยกันดูน่าจะอิน ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายอันนี้ก็ไม่รู้
อืม
อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่อยู่นอกเกาหลีเนี่ย เราว่ามันเป็นครั้งแรกๆที่ทำให้เราเข้าใจว่า เฮ้ย มันอยู่ในสภาพสังคมแบบนี้
อืม
หรือที่จริงๆเขาก็เรียกกันง่ายๆว่าสังคมชายเป็นใหญ่อย่างที่ว่า
อ่าอ่าอ่าเป็นเป็นหนึ่งในประโยคที่ถูกพูดใน Twitter อยู่บ่อยๆสังคมชายเป็นใหญ่ในซีรีส์เกาหลี
อ่า ถูก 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 ซึ่งในดีเทลมันจะมีหลายอย่างที่เซอร์ไพรส์มาก อย่างเช่น มีฉากที่เขาคิมจียองเนี่ยก็คือพาลูกไป
อืม อ่า
สวนสาธารณะซื้อกาแฟ
ใช่ ก็คือทุกเช้าคิมจียองจะต้องพาลูกไปอ่านเนอร์เซอรี่เนอร์เซอรี่อะไรอย่างนี้
อือหือ อืม แล้วก็จะมีแบบคนเหมือนมาซุบซิบว่า โอ๊ย ตายละ มาเลี้ยงลูกอย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบด้วยความที่เคยเป็นคนผู้หญิงทำงานมาก่อน
อืม
แล้วมาเจออะไรแบบเนี้ยมันก็
อืม
โอ้โห มันก็รับ รับมือยากเหมือนกัน
อืม ซึ่งเรื่องนี้มันค่อนข้างตัวละครที่ จองยูมีถ่ายทอดออกมาเป็นคิมจียองเนี่ยค่อนข้างทำให้เราได้เห็น อ่า เข้าใจถึงความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบอ่ะครั้งหนึ่งเคยตั้งใจเรียนโดยมีความฝันอย่างหนึ่งอยากเป็นนักเขียน
อืม อืมอือฮึ ๆ
จบมาก็ไม่ได้เป็นนักเขียนเพราะว่าความเป็นอาชีพนักเขียนมันอาจจะไม่แน่นอนในสังคมเกาหลีก็ต้องไปทำงานบริษัทออฟฟิศ
อา
แล้วพอเริ่มทำงานบริษัทออฟฟิศก็อยากมั่นคงในอาชีพแต่พอแต่งงานปุ๊บกลับมีลูกขึ้นมา
อือฮึ ไม่ได้เนาะ เหมือน เหมือน
ใช่
อันนี้เราเข้าใจว่าทางซีรีส์เกาหลีกับญี่ปุ่นเลยนะ ที่ผู้หญิงอะมัน มัน มันเหมือนจุดสุดท้ายปลายทางคือต้องแต่งงานอะ ถ้าดูซีรีส์ญี่ปุ่นด้วยก็น่าจะพอเก็ตว่า
อืม
เฮ้ย มันเป็นเป้าหมายสูงสุดที่จะแต่งงานกับผู้ชายสักคนที่ดีอะไรประมาณนั้น
อืม แล้วก็มันก็จะมีชุดความคิดหนึ่งที่เขาสะท้อนออกมาจากมุมมองของผู้ใหญ่ในเรื่องนี้ก็บอกว่าก็เป็นผู้หญิงหน้าที่ก็คือเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดก็เป็นความสำเร็จสูงสุดของคนเป็นแม่แล้วอะไรอย่างเนี้ย
อืม อะ ก็อันนั้นก็เป็นความสำเร็จหนึ่ง แต่ว่าก่อนจะเลี้ยงลูกดีที่สุด เราก็อยากมีชีวิตดีสุดเหมือนกันนะ <chuckles> จุดนี้
<chuckles> เอาเอาจริงๆครับมุมมองเนี้ยคือมันไม่ใช่อยู่แค่ในซีรีส์หรือในภาพยนตร์และวงการบันเทิงเกาหลีในปัจจุบันเนี่ยเอาเรื่องของการเป็นเป็นแม่เนี่ยออกมาสะท้อน
อืม อือฮึ
ผ่านรายการวาไรตี้อ่ะอย่างล่าสุดรายการ Mama the Idol
อา
คือเปิดโอกาสให้คุณแม่ที่เคยเป็นนักร้องมีชื่อเสียงโด่งดังแต่แต่งงานไปแล้วมีลูกก็ไม่มีผลงานให้ติดตามอีกเลยนึงให้มีโอกาสได้กลับมาขึ้นเวทีเพื่อกลับมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ว้าว
ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยความน่าทึ่งของการการพัฒนาคอนเทนต์ที่มันสะท้อนภาพของสังคมในเกาหลีตอนนี้
อื ม ๆ ๆ
จากคิมจียองมาถึงรายการ Mama the Idol ตอนนี้โอ้โหมันมันเป็นความ success
เปลี่ยนไปอืม
ของการยอมรับของคนในใน
อือฮึ
ในสังคมเองแล้วว่าเฮ้ยผู้หญิงเหล่านี้คือผู้เสียสละคือ
อืม
จากที่ความฝันของเองเนี่ยมันมันต้องหยุดลงเพราะต้องมาเลี้ยงลูกเนี่ยแต่พอถึงช่วงนึงเนี่ยถ้ามีโอกาสผู้หญิงผู้นี้ก็ยังอยากที่จะทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงอีกครั้งนึงอะไรแบบเนี้ย
อะฮะ ดีมากเลยอะ
ซึ่งผมว่าคอนเทนต์เกาหลีมันไปไกลจนเรารู้สึกว่าโอ้โหมันมันไม่ใช่แค่สะท้อนสังคมแต่มันช่วยพัฒนาสังคมด้วย
อืม อือฮึ ก็คือถ้าเกิดมาอีก ยี่สิบ ปีมาคุยกันปีสองพันสี่สิบสอง
อืม อืม
โอ้โฮ น่าจะสนุกนะ <chuckles> สำหรับซีรีส์เกาหลี
<laughs>
แล้วก็บทบาทผู้หญิงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย ทีนี้คงต้องไปดูว่านอกจากในเรื่องคิมจียองที่มันสะท้อนบทบาทผู้หญิงที่โดนค่อนข้างโดนกดทับด้วยระบบสังคมวัฒนธรรมต่างๆเนาะ
อืม
มันก็มีซีรีส์อีกหลายๆเรื่องเลยแหละที่พูดถึงบทบาทผู้หญิง
อืม
แล้วก็เราอยากจะหยิบยกมาส่วนต่างๆมาคุยกัน
อืม ถ้าเอาแบบเรื่องฮิตๆในไทยที่เป็นพูดถึงตัวละครหญิงเป็นหลักเลยก็ต้องย้อนกลับไปพูดอ่ะประมาณ
เรื่อง
Sky Castle อย่างนี้ที่แบบอ่ากลุ่มคุณแม่ในบ้านไฮโซซึ่งด้วยความเป็น
อา
dark comedy เราอาจจะมองข้ามอ่า detail บางอย่างของความเป็นแม่ในเรื่องนี้ไปซึ่งตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยมันก็มีการสะท้อนว่าเออแม่ที่พยายามเข้มงวดกับลูกมันเป็นยังไง
ใช่
แล้วจริงๆแม่เองก็ไม่ได้อยากเข้มลูกเข้มงวดกับลูกอย่างนั้นแต่มันถูกส่งต่อมาจากครอบครัวข้างบนที่ ลูกชายหลานบ้านนี้ต้องประสบความสำเร็จและคนที่จะต้องดูแลลูกให้ดีก็คือแม่
ถูก อืม ซึ่งนอกจากบทบาทแม่เนี่ยยังเป็นบทบาทลูกสะใภ้ด้วย ที่จะมีแบบแม่สามีมาคอยบอกว่า
อืม
เฮ้ย หลานฉันต้องเข้ามหาลัยนี้ให้ได้
อืมใช่ต้องเข้า
อะไรอย่างเงี้ย
เอส เค วาย Sky
ใช่ ให้ได้ มันจะถึงเป็นจุดสูงสุดในการเป็นแม่ของเธอต่างๆ
อ่า อืม
เราก็จะเห็นว่าใน Sky Castle เนี่ย ผู้หญิงที่เป็นภรรยาของแต่ละบ้านอ่ะ
อืม
มันดูแลทุกอย่างเลยนะเรื่องในบ้าน
อืม
อาหารการกิน เรื่องลูกอีก
อืมใช่ถึงแม้ว่าครอบครัวจะหรูหราไฮโซยังไงแต่หน้าที่ภาระของการเป็นแม่บ้านอะไรอย่างเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็พอมันเกิดความกดดันจากอ่ารุ่นที่เป็นรุ่นคุณปู่คุณย่ามาแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้จบที่ตัวแม่เองมันก็ไปส่งต่อในรุ่นลูกอีก
อ่ะฮะ ใช่ก็
ซึ่งเรื่องนี้มันก็สะท้อนออกมาในหลายๆมุมเพราะว่าตัวอย่างที่เป็นครอบครัวในเรื่องนี้ก็มีความคอนทราสต์กันอยู่ในเรื่องแล้ว
อือฮึ อืม ใครได้ดูก็น่าจะ น่าจะพอเก็ตได้
อืม
แล้วก็เข้าใจเนาะ รวมถึง When the Camellia Bloom โอ้โห
อืม
เรื่องนี้นี่ชัดเจนมาก เพราะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูก
อืมก็ใช้ใช้ความแม่เลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว
แบบ เขาเรียกว่าอะไร เออแม่เลี้ยงเดี่ยว ใช่ แม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็ไปเลี้ยงลูกชายเพียงลำพัง
อืม
หนำซ้ำยังจะเปิดบาร์อีก
อืม
ก็คือขาย ขายสุรา ขายเหล้าอะไรประมาณนี้
ซึ่งในเรื่องนี้มันค่อนข้างเปิดให้เห็นสัมผัสได้ถึงความความพยายามเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็ผมว่ามันเป็นหนึ่งในถ้าใครชอบดูซีรีส์เกาหลีสไตล์ healing อ่ะแล้วก็อยากสัมผัสอ่ามุมมองของตัวละครหญิงที่เจ๋งมากๆเพราะว่าเรื่องนี้อ่าตัวนางเอกของเรื่องกงฮโยจิน
อืม ใช่
ก็ถ่ายทอดบทนี้ได้ออกมาจนจนพาซีรีส์เรื่องนี้ไปคว้ารางวัลแดซัง
ใช่ ๆ ก็คือซีรีส์จะค่อนข้างยาวหน่อยแต่ดีมากคุ้มค่า
อืม อ่าใช่
คุ้มค่าแก่การดู
ผมว่าถ้าใครดู Hometown Cha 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 มาอันนี้ก็จะเป็น feel คล้ายๆเพราะว่าจะมีตัวละครรอบด้านค่อนข้าง่เยอะที่มันทำให้เรื่องนี้สนุก
อา ใชๆเออ ๆ ๆ เพราะว่าฉากหลังอยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
อ่าใช่เพอๆอ่าถ้าผมจำไม่ผิดถ่ายที่เมืองเดียวกันด้วย
อือฮึ อ๋อ โพฮังอืม
อืม ใช่ใช่แต่ที่โพฮังเหมือนกัน
ใช่ ๆ ก็เคย ก็คือถ้าเกิดสนใจสายนี้ก็เพื่อนหญิงพลังหญิงตามไป
อืม ใช่
ยังมีอีกหลายเรื่องเลยจริงๆ ที่ ที่เรื่องแรกเลยที่เราดูแล้วรู้สึกว่ามองเห็นประเด็นผู้หญิงในซีรีส์เกาหลีก็คือ Something in the Rain
อ่า
ซึ่งโดยเปลือกนอกก็คือ romantic comedy ชอบรุ่นน้องอะไรประมาณนี้เลยนะ
อ่าใช่ความรักข้ามรุ่น
อ่า อะไรอย่างนั้น แต่ว่าจริงๆมันก็สอดแทรก
อืม
เรื่องความไม่เท่าเทียม เพราะว่าตัวนางเอกซึ่งคุณซนเยจินแสดงเนี่ย ก็อยู่ในบริษัทกาแฟแห่งหนึ่ง
อ่า
ซึ่งถึงจะทำงานเก่งแค่ไหน พยายามแค่ไหนเนี่ย มันก็ไม่ได้รับการเลื่อนขั้นไปกว่านี้เท่าไหร่ ตัวเจ้านายก็จะมีความเป็นผู้ชาย ซึ่งดูทำงานเก่งสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำอะ แต่ว่ามันเหมือนมีอำนาจด้วยความเป็นเพศอะ
อ่า
เออ กรอบอยู่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ หลายๆครั้งมันก็จะมีทรงประมาณว่า ผู้หญิงในออฟฟิศที่เกาหลีเนี่ยมันก็โดนสภาพแวดล้อม
อืม
บีบบังคับเหมือนกันนะ อย่างเช่น เขาให้ใส่รองเท้าส้นสูงตลอด
อ่า มี dress code ที่เป็นแบบเขาเรียก stereotype ของผู้หญิงออฟฟิศ
เออมี dress code ที่ต้องให้ใส่ ส้นสูง ซึ่งคุณซนเยจินก็ต้องแบบพกรองเท้าผ้าใบใช่ไหม
อืม
เพราะเกาหลีอย่างที่รู้ว่ามันขึ้นรถไฟเดินทั้งวันน่ะ
อ่า ใช้ชีวิตกันด้วยการเดินจากรถไฟฟ้าผ่านถนนนู่นนั่นนี่
อืม เนี่ยเขาก็ต้องใส่ผ้าใบก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นส้นสูงใกล้ๆถึงออฟฟิศอะไรต่างๆ
อืม
หรือว่างานเลี้ยงบริษัทที่จะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไร
อืม
entertain เจ้านายอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่เขาเรียกปาร์ตี้หลังเลิกงาน ซึ่งปาร์ตี้พวกนี้นับเป็นเวลางาน <chuckles> ใช่
อ๋อ นับเป็นเวลาอ๋อ เขาถึงต้อง service ให้ใช่ไหมคอยปิ้งเนื้อให้คอย
ใช่มันคือเวลางาน เขาถึง
อ
วัยรุ่น
ื
อ่า เกาหลีในยุคปัจจุบันก็เลยแบบรู้สึกไม่
ม
happy กับวัฒนธรรมนี้
อือฮึ
เพราะว่าเวลาหลังเลิกงานมันควรจะเป็นเวลาพัก
ถูกต้องเออ ๆ ไม่ ไม่ควร happy จริงๆค่ะ
ใช่
ก็อันเนี้ยดูได้เลย สนุกด้วย
Something in the Rain แต่สำหรับผมเนี่ยมันจะมีเรื่องที่ผมเคยพูดในรายการซีซั่นหนึ่งของเราไปแล้วก็คือ eighteen Again
อา
เพราะว่าอ่ะในตัวต้นฉบับ seventeen Again เนี่ยมันก็จะเป็นมุมมองผ่านผู้ชายตัวละครผู้ชายเป็นหลักแต่ว่าตัว
อือฮึ
eighteen Again เนี่ยมันมีความลึกของตัวละครหญิงในเวอร์ชั่นเกาหลีขึ้นมา ซึ่งตัวคุณแม่เองเนี่ยพอตั้งท้องลูกในวัยมัธยมเสร็จปุ๊บ
ใช
ความฝัน่ทุกอย่างที่อยากเป็นนักประกาศข่าวมันดับลงไปเลย
อืมๆ
แล้วกว่าที่จะมาเริ่มเพื่อที่จะไปตามเส้นทางที่ตัวเองอยากทำได้ก็คือลูกก็เข้าโรงเรียนมัธยมไปหมดแล้ว
จริง
แล้วกลายเป็นว่าด้วยอายุที่เยอะขึ้น แล้วก็อาชีพของคนที่จะต้องเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยมันต้องเป็นแบบอย่างของสังคม
อื มๆ ถูก
ก็เลยภาพของการเป็น
เออจริง
อ่า แม่คุณแม่วัยมัธยมที่ต้องลาออกไม่ได้เรียนต่อมาเลี้ยงลูกเนี่ยมันก็เลยเป็นภาพลบจนเธอไม่สามารถจะขึ้นไปอยู่ในรายการแบบ
อืม
อ่า ข่าวสำคัญของเขาใช่
ชั้นนำ
ก็เป็นได้แค่แบบผู้ประกาศข่าว
อือฮึ
กีฬาที่ไปออนไซต์สัมภาษณ์นักกีฬาอะไรอย่างนี้
เออ แต่เรื่องเนี้ยก็ทำให้เห็นระดับความแตกต่างค่อนข้างชัดเหมือนกันเนาะเออ
อืม
พอมาพูดแล้วเข้าใจเลยล่ะ
ก็มันก็จะมีมุมมองคล้ายๆกับเรื่องในคิมจียองอยู่เหมือนกันที่แบบ
อาใช
ผู้ห่ญิงที่ยังอยากกลับไปทำงานหลังจากที่คลอดลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึๆ
ซึ่งเรื่องนี้ผมว่าก็ถ่ายทอดออกมาให้ดีว่า เอ้ย คนเก่งเนี่ย คือมันไม่ได้ถูกจำกัดแค่ว่าเป็นสถานะคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอืม
ผู้หญิงที่มีความสามารถเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่แล้ว หรือจะแต่งงานแล้วยังไงก็ตามเนี่ย ผู้หญิงเก่งก็ยังสามารถ อ่า ดูแลงานการทำงาน แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ได้ดูด้อยกว่าเลย
ถูกค่ะ แต่จริงๆ ช่วงนี้มีอีกเรื่องหนึ่ง
อ้าย
โอ้ อยากแนะนำมาก เพราะว่าเป็นซีรีส์เพื่อนหญิงพลังหญิงที่มาแรงมาก มาแรง มาแรงส่วนตัว
แมลงส่วนตัว
ชอบมาก
เพราะว่า อ่า เรื่องที่เราพูดไปเกริ่นตั้งแต่ต้นคลิปอันนี้ไปแล้วก็คือเรื่อง เทอร์ตี้ไนน์
เทอร์ตี้ไนน์ ซึ่งความบังเอิญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่ามีความตั้งใจของคนนักเขียนด้วย แล้วก็ผู้กำกับด้วย เพราะว่าในเรื่อง เทอร์ตี้ไนน์ เนี่ยนักแสดงนำสามคนก็คือเกิดในปี หนึ่งเก้าแปดสองทั้งสามคนเลย
อืม อ่า
อ่า
มันก็เลยเป็นความ relate กัน
ความ relate เลย
เพราะถ้าอยู่ในยุคปัจจุบันนี้เธอจะอายุสามสิบเก้ากัน
ใช่ ก็ สามสิบเก้า สี่สิบแล้วแต่นับเกาหลีหรือเปล่า
อืม อืมอืม
ซึ่งพอดู thirty-nine อ่ะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันพลิกจากคิมจียองมาพอสมควรเลยนะ
อ่า
มันทำให้เห็นว่า เฮ้ย ทุกวันนี้ ผู้หญิงในซี ในซีรีส์เกาหลีหรือว่าในสังคมจริงๆอ่ะ น่าจะได้รับการยอมรับมากขึ้น
อืมใช่
มีโอกาสมากขึ้น เพราะทั้งสามตัวละครเนี่ย
เพราะ
สี่สิบ อ่ะ สามเก้าสี่สิบ
อืม
แต่ยังไม่มีใครแต่งงานเลย
อ่าเป็นกลุ่มคลองโสดเพื่อนรักคลองโสด
<chuckles> แล้วก็ดูท่าทีครอบครัวก็ไม่ได้แบบบีบบังคับมากจนเกินไปอ่ะ
อืม
ใช่ไหม เพราะตัวของซนเยจินเนี่ย ตัวพี่สาวหรือตัวเขาเองก็ยังไม่ได้แต่งงานไง
ก็ยังไม่แต่งงาน
แล้วดูครอบครัวก็ไม่ได้แบบว่าฟิกซ์ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นมุมอีกด้านหนึ่งที่มันแบบอาจจะตรงข้ามกับคิมจิงจองก็คือเป็นสไตล์ healing ของคนในวัยสามสิบเก้าที่ทำให้รู้สึกดีขึ้น
อ๋อ อ่าฮะ
ที่ทำเปิดมุมมองให้กำลังใจกับคนนี้ว่าเฮ้ยเราถึงไม่ได้แต่งงานถึงไม่ได้มีครอบครัวแต่เราสามารถใช้ชีวิตของเราได้อย่างอิสระ
อืมอืม
เรายังสามารถทำอาชีพที่เรารักได้
อืม
แล้วก็
อืม
สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของเพื่อนเรายังสามารถรักษามิตรภาพและใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูงมันก็ทำให้เรามีจุดมุ่งหมายในการเดินหน้าต่อไปอยู่
เออใช่ อือหือ โอ้ อันนี้สงสัยจริงๆว่าเท่าที่เอ็ดดี้คลุกคลีกับผู้คนเกาหลี <chuckles> เห็นมีเพื่อนเยอะไง
อ่าครับผม
จริงๆมันประมาณไหนหรอ ผู้หญิงที่ อ่ะ วัยทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่าในในรุ่นผมเนี่ยสามสิบกลางๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีมุมมองสมัยใหม่ค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันก็จะมีครอบครัวที่แบบอ่ะบอกว่าอ่ะเนี่ยไปทำงานได้แล้วก็อ่ะแต่งงานพอแต่งงานเสร็จเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตกับครอบครัว
อืม อืม อ๋อ อย่างน้อยคือทำงานได้แต่ว่าต้องดูแลเรื่องที่บ้านไม่ให้บกพร่อง
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นความหวังหนึ่งว่าการมีลูกที่เกาหลีก็คือไม่ได้ปล่อยอิสระขนาดที่แบบแบบสไตล์อเมริกันอ่ะใครจะไปใช้ชีวิตยังไงก็ได้แต่มันก็มีความผูกพันเพราะว่าเนื่องจากอ่ะมันก็มีเขาเรียกกิจกรรมตามเทศกาลที่
อ๋อ อ่าฮะ อื มอือหือ อ่าต้องกลับบ้าน
ทำให้ความเหนียวแน่นในครอบครัวมันยังรักษาเอาไว้อะไรอย่างนี้
อื มอือหือ อืม ก็ถ้างั้นที่จริง thirty-nine นี่ก็ไม่ได้เกิน ไม่เกินจริงหรอกก็ปกติชีวิตคนธรรมดาทั่วไปเหมือนกัน
ไม่เกินจริง
ในขณะเดียวกันน่ะ ชีวิตแบบที่คิมจียองโดนก็ยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่
อ่า ช่วงนี้ก็จะมาเคาะให้เลย ว่าถ้าเกิดฟังรายการมาถึงตอนนี้แล้วเนาะ
อืม
ควรจะดูหรือเปล่าคิมจียองเกิดปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เคาะให้เลย สำหรับเราเนี่ย ตอนที่ดูจำได้ว่าออกมาเนี่ย ซีน ซีนท้ายสุดนี่คือพีคมาก
อืม
โห ชอบแบบ ชอบมากมาก แล้วก็ ขึ้นเป็นหนังที่ชอบที่สุดในปีนั้นน่ะ โอ้โห แบบไม่รู้เรื่อง คือวันนั้นที่ไปดูอ่ะ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร รู้แต่ว่า Gong Yoo เล่น
อ่า
กับจองยูมีที่เล่น Train to Busan มาด้วยกัน
นั่นคือแรงดึงดูดอันดับหนึ่ง
ถูกต้อง แล้วพอเข้าไปดูก็แบบ โอ้โห โอ้ย บ้าบอมากอ่ะ ออกมาก็คือเขียนบทความไปสามชิ้น
อืม เขาเรียกพลังความอิน
พลังความอินก็คือถ้าเป็นผู้หญิงชอบกงยูหรือไม่ชอบก็ได้ไปดูละค่ะ
อืม ผมดูเรื่องนี้สองรอบ รอบนึงก็คือน่าจะรอบเดียวกับพี่จิมมี่ที่ตอนเข้ามาเปิดตัวในไทยแรกๆแล้วก็อีกรอบนึงผมดูตอนที่เข้าแพลตฟอร์มแล้ว
อืม ใช่
แล้วก็ลองดูเวอร์ชันพากย์ไทยด้วย
อ่า
เพราะอยากรู้ว่า
โอ้อ่าฮะ
พอมันเป็นเวอร์ชันพากย์ไทยมันเป็นยังไง กลายเป็นว่า เอ้ย พอมันฟังพากย์ไทยอ่ะ mood อารมณ์เนี่ยมัน มัน มันต่างกับตอนที่ฟังอ่าเวอร์ชันต้นฉบับซับเกาหลีซับไทยเกาหลีอย่างเงี้ย
ซับอืม อืมอือหือ
แต่พอฟังไทยมันจะมี มันจะมีวลีหรืออะไรแบบที่มันเป็นภาษาไทยแล้วฟังปุ๊บมัน มันเข้าถึง
อ๋อ
เข้าถึงหัวใจเราทันทีเลยเนี่ย
อ่าฮะ
ก็เลยผมคิดว่าไอ้ตัวคิมจียองเนี่ย ถ้าใครที่มองหน้าหนังว่าโอ้หนังดราม่าแน่นอนไม่ดูแน่นอนเนี่ย
อืมอืมอืม
อาจจะเปลี่ยนใจนิดนึงให้ลองฟังเวอร์ชันพากย์ไทย
อ๋อ
คุณจะได้ความบันเทิงอีกแบบนึงในแบบที่คุณไม่คาดคิด
ว้าว
<laughs>
โอเคเดี๋ยวต้องลองมั่งเพราะไม่เคยดูแบบภาคไทยเลย
พากย์ไทย ถ้าผมจำไม่ผิดเวอร์ชันพากย์ไทยจะเป็นทีมพากย์พันธมิตร
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
คลาสสิก
คลาสสิกใช่ไหมโอเคไม่ไม่ออกไปทางแบบตลกนะโอเคโอเค
คลาสสิกคลาสสิก ไม่ไม่ไม่เขาเขาอยู่ในความพอดี
โอเคเออแต่เขาเก่งอยู่แล้วจุดนี้
<laughs> แล้วก็สำหรับการกลับมาซีซั่นสองของรายการดูซีรีส์ให้ซีเรียสในครั้งนี้นะครับผม เราจะกลับมากันในช่องทางใหม่ในช่อง YouTube แล้วก็เว็บไซต์ของดูซีรีส์ให้ซีเรียสกัน ถ้าใครยังไม่ได้ follow ไปกดติดตามกันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ในเพจ Facebook
ใช่
รวมถึงใน Twitter แล้วก็มี Account เหมือนกันลอง
อ่าฮะ
search กันดูได้ผม แล้วก็มาดูซีรีส์ให้ซีเรียสกันเหมือนเดิมครับผม
ค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ